เมียเช่าผีกระสือ อมรพ่อค้าหนุ่มโสด ได้เดินทางไปค้าขายที่อำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี และได้พบกับเพื่อนเก่าสมัยเรียนคืออำนวย ค่ำคืนนั้นทั้งสองได้นัดหมายเพื่อดื่มสังสรรค์หลังจากไม่ได้เจอกันนาน เมื่อเมาจนได้ที่อมรก็ชอบพูดเรื่องสมัยเมื่อหกสิบปีก่อนในยุคสงครามเวียดนาม โดยในครั้งนั้นทหารอเมริกันได้เข้ามาตั้งฐานทัพที่จังหวัดต่างๆของประเทศไทย และหนึ่งในนั้นก็คืออุดรธานีในยุคนั้น ได้ก่อกำเนิดคำว่าเมียเช่าซึ่งเหล่าทหารก็มักจะมีเมียเช่าที่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเป็นรายเดือนหรือบางคู่ก็รักกันจริง ถึงขั้นได้สร้างครอบครัวด้วยกัน หรือเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันที่ต่างประเทศ นึกถึงสมัยนั้นแล้วข้าเลยอยากมีเมียเช่าอย่างพวกทหารฝรั่งบ้าง เอ็งจะมีไปทำไมวะเมียเช่ามีเมียจริงๆแต่งงานกันจริงๆอยู่กันยาวๆไม่ดีกว่าเหรอวะ ก็ข้ายังอยากครองความเป็นโสดนี่หว่า เออคงไม่อยากมีเมียเป็นตัวเป็นตนนักหรอก แต่ก็อยากมีคนคอยเอาอกเอาใจบ้างเนี่ย ข้าลืมไปเอ็งเป็นพวกคาสโนวาแต่สมัยเนี้ยก็ไม่น่ามีแล้วนะเมียเช่า ทั้งสองพูดคุยกันได้สักพักจนอมรเมาได้ที่อำนวยจึงอาสาไปส่ง โดยระหว่างที่อำนวยขับรถไปส่งนั้นอยู่ๆรถก็ดันมาเสียสตาร์ทไม่ติด อำนวยจึงจอดรถไว้ข้างทางแล้วพาอมร เดินทางลัดไปยังบ้านเช่าของอมร ซึ่งทางลัดนั้นเป็นทางเปลี่ยว สองข้างทางมีแต่ต้นไม้และหญ้ารกเต็มไปหมด ระหว่างที่พวกเขากำลังเดินไปนั้นก็พบกับใครบางคน ยืนอยู่ข้างทางในที่มืด เธอเป็นหญิงสาวหน้าตาดีแต่งตัวสวยงาม ด้วยความเมาทำให้อมรซึ่งเป็นคนปากไวอยู่แล้วทักทายหญิงสาวคนนั้นไป น้องๆไม่ยืนรอใครเหรอ
ฉันไม่ได้รอใคร เพราะฉันอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
แล้วมีเงินใช้บ้างปะล่ะ สนใจจะมาเป็นเมียเช่าพี่มา เฮ้ยนี่เอ็งพูดงั้นได้ไงวะไปรุ่มร่ามน้องเขาทำไมขอโทษน้องเขาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ชาย พี่เขาคงเมามาก ฉันเข้าใจ
เออพี่ต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะเดี๋ยวพี่พามันไปส่งบ้านก่อนส่วนน้องก็รีบๆกลับบ้านนะแถวนี้เปลี่ยวเดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย ว่าแล้วอำนวยก็รีบพาอมรกลับไปยังบ้านเช่า แล้วเขาก็กลับบ้านไป ส่วนอมรที่กำลังไขประตูบ้าน อยู่ๆเขาก็ทำกุญแจตก ควานหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เพราะทั้งมืดทั้งเมา แต่อยู่ๆก็มีคนมายื่นกุญแจให้
พี่หากุญแจอยู่ใช่ไหม
อ้าวนอนนั่นเอง ขอบใจมากนะ
ฉันชื่อสบายจ้ะ พี่จะได้เรียกถูก
ส่วนพี่ชื่ออมร เออ แล้วนี่ไม่กลับบ้านกลับช่องหรือไง
ฉันไม่มีบ้าน กำลังจะหาบ้านอาศัย ฉันขอมาอยู่กับพี่ในฐานะเมียเช่าได้ไหมจ๊ะ
เสียงเย็นๆของหญิงสาวทำให้อมรถึงกับส่างเมา เขาถามย้ำกับเธอว่าพูดจริงหรือไม่ เพราะที่เขาถามไปก็แค่เมาเท่านั้น แต่เธอก็ยังยืนยันที่จะทำหน้าที่เป็นเมียเช่า ขอแค่เธอมีที่อยู่อาศัยก็พอ ส่วนเงินเดือนนั้นก็แล้วแต่เขาจะให้ อมรจึงตอบตกลง หลังจากนั้นเป็นต้นมา หญิงสาวคนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นอย่างดี คอยปรนนิบัติพัดวีพูดจาอ่อนหวาน และในวันพระวันโกน เธอก็ชอบนำเครื่องดองของเมาเหล้าไวน์ต่างๆมาให้กับอมรได้ดื่มกิน จนเขาหลับไปไม่รู้ตัวทุกครั้ง แต่อมรก็มีความสุขดีที่มีคนเอาใจ เขาจะได้หายเหนื่อยจากการทำงาน ด้วยการปรนนิบัติของเธอนานวันเข้าก็ทำให้อมรหลงรักเธอจริงๆ ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน เธอบอกแค่ว่าเธอกำพร้าพ่อแม่ไม่มีญาติที่ไหน ยิ่งทำให้อมรเกิดความสงสารเห็นใจมากขึ้น อมร จึงตัดสินใจจะคบหากับเธออย่างจริงจัง โดยจะจัดงานแต่งงานในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เพื่อเป็นการให้เกียรติเธอ แม้ทั้งสองจะอยู่กินกันก่อนแต่งแล้วก็ตาม แต่เขาก็ไม่สนใจว่าใครจะมองอย่างไร จนกระทั่งคืนวันโกน สบายได้นำเหล้ามาให้อมรดื่มเช่นเคย แล้วเขาก็หลับไปโดยไม่รู้ตัว หากแต่ครั้งนี้ในตอนดึกเขากลับตื่นขึ้นมาอย่างน่าแปลก เพราะได้ยินเสียงของผู้คนเอะอะโวยวาย บอกว่ามีผีกระสือออกอาละวาด เขาตกใจมาก รีบลุกขึ้นเพื่อจะปลุกสบายที่นอนอยู่ข้างๆ แต่พอหันไปหาสบายเท่านั้น ก็ทำให้อมรแทบช็อก เพราะสบายเหลือแต่ร่าง ส่วนหัวนั้นหายไป อมรตกใจหวาดกลัวและสับสนไปหมด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสบายกันแน่ แต่สิ่งที่เขาได้ยินแว่วมาจากผู้คนในซอย คือผีกระสือกำลังออกอาละวาดอยู่ในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็กำลังไล่ล่าอยู่ อมรไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะตอนนี้ยังหาคำตอบให้ตนเองไม่ได้ ระหว่างนั้นแสงสีแดงอมส้มเรืองๆก็ลอยเข้ามาทางหน้าต่าง อมรตกตะลึงตาค้าง เมื่อเขาเห็นหัวกับไส้ผีกระสือ และกระสือตนนี้ก็คือนางสบายนั่นเอง สบายก็ตกใจไม่ต่างกับอมร เธอไม่นึกเลยว่าอมรจะตื่นขึ้นมาเห็นเธอในสภาพนี้ อมรตกใจกลัว รีบหนีออกไปจากบ้านเช่า กระสือสบายเธอลอยออกไปอย่างนั้นทั้งๆที่มีแต่หัวกับไส้ ชาวบ้านที่เห็นกระสือเข้าอย่างจัง ก็พากันวิ่งไล่ตามไปติดๆ อมรไม่รู้ว่าจะหลบกระสือที่ไหนให้ปลอดภัย เมื่อเขาเห็นประตูวัดจึงวิ่งเข้าไปหลบภายในโบสถ์ ซึ่งมีพระประธานอันศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ ทำให้ผีกระสือเข้าไปไม่ได้ เธอเสียใจร้องไห้คร่ำครวญ ส่งเสียงเรียกอมรเท่าไหร่ เขาก็ไม่ยอมออกมา
พี่อมร พี่อมร
จนกระทั่งมีชาวบ้านกรูเข้ามาภายในวัด กระสือสบายจึงอยู่ไม่ได้ รีบหนีออกไป โดยกลับไปยังบ้านเช่าเพื่อเข้าร่าง แล้วสบายก็รีบหนีออกจากบ้าน แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะชาวบ้านได้ตามมาจนเจอ และรู้ว่าสบายเป็นผีกระสือ พวกชาวบ้านต่างพากันขว้างปาข้าวของใส่ ไล่เธอออกจากพื้นที่ อำนวยเข้ามาเห็นพอดี จึงห้ามเอาไว้ แล้วเขาก็โดนลูกหลงไปด้วย อำนวยดึงแขนสบาย พาเธอวิ่งหนีขึ้นรถไป ทำให้ชาวบ้านตามไม่ทัน ไง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมชาวบ้านถึงทำร้ายเธออย่างนั้นเนี่ย
ถ้าฉันบอกไป พี่จะรังเกียจฉันไหม
บอกมาเถอะ คนเหมือนกัน พี่ไม่รังเกียจหรอก
ฉันไม่ใช่คน แต่เป็นกระสือ
อำนวยเบรกรถเพราะความตกใจ ประกอบกับเขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อเท่าไหร่นัก แต่จากที่เธอบอกว่าอมรได้หนีเธอไปอยู่วัด เพราะกลัวเขา เพราะเขากลัวและรังเกียจที่เธอเป็นผีกระสือ ก็ยิ่งทำให้อำนวยสงสารเธอมากขึ้น คืนวันนั้นอำนวยจึงพาเธอไปพักอยู่ที่บ้าน ทั้งๆที่เขาก็ไม่แน่ใจว่าเธอเป็นกระสือจริงหรือไม่ แต่เขาก็จะไม่ยอมปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้ต้องเผชิญชะตากรรมเพียงลำพัง อำนวยไปหาอมรที่วัดและบอกให้เขากลับมาคืนดีกับสบาย แต่อมรกลับปฏิเสธ เพราะเขาเห็นกับตาว่าสบายเป็นผีกระสือ เขาจะไม่ยอมกลับไปหาเธออีก ความสัมพันธ์ฉันคนรักจึงจบสิ้นลง โดยที่สบายไม่ได้เป็นคนเลือก สบายเสียใจมากเธอไม่รู้จะอยู่สู้หน้าใครได้อีก ได้แต่หลบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านของอำนวยอย่างเงียบๆวันดีคืนดีสบายก็ถอดหัวออกมาเพราะเธอไม่อาจฝืนชะตากรรมที่เป็นผีกระสือได้ วันหนึ่ง อำนวยมาพบเข้าพอดี แม้ว่าเขาจะมีอาการตกใจ แต่ก็พอตั้งสติได้ ห้ามปรามไม่ให้สบายออกไปหากินในตอนดึกๆดื่นๆแต่สบายก็ไม่เชื่อเพราะเธอทนความหิวไม่ไหว หลายครั้งก็ถูกหมอผีทำร้ายมา อำนวย จึงเป็นผู้ชายคนเดียวที่ดูแลรักษาทั้งร่างกายและจิตใจให้กับเธอ สบายเกิดความซาบซึ้งใจ เธอได้เผลอรักอำนวยเข้าให้แล้วเพราะความดีของเขา ส่วนอำนวยก็เชื่อมั่นว่าสักวัน สบายจะหายจากความเป็นกระสือและกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติ แม้ความเป็นผีกระสือจะเกิดจากกรรมแต่กรรมนั้นก็ย่อมมีวันชดใช้จนหมด ด้วยความรักและความหวังดีของอำนวยทำให้สบายมีกำลังใจต่อสู้กับชะตากรรม แต่เธอก็ไม่อยากให้เขาเดือดร้อนและถูกชาวบ้านครหาว่ามีคนรักเป็นผีกระสือ สบาย จึงหนีออกไปจากบ้านของอำนวยอย่างเงียบๆเพื่อไปบวชชีที่วัดป่าแห่งหนึ่งอันห่างไกล แม่ชีสบายได้ห่มขาวรักษาศีลอย่างเคร่งครัด แม้จะทรมานบ้างที่ต้องอดของสดของคาวแต่ตัวเธอก็ทนได้ด้วยอานุภาพของศีล เมื่อผ่านไปหลายปีก็สามารถทำให้สบายหลุดพ้นจากความเป็นผีกระสือได้ในที่สุด สบาย ได้ลาสิกขาจากความเป็นแม่ชีออกมาหาอำนวยอีกครั้งที่บ้านหลังเก่า แต่เธอกลับไม่พบเขาอยู่ที่นั่น และได้ข่าวว่าเขาไปบวชที่วัด สบายจึงตามไปหาพระอำนวย ท่านตกใจมากที่เห็นสบายยังมีชีวิตอยู่ ท่านบอกว่าตลอดเวลาที่บวชก็ได้อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของสบาย เพื่อให้สบายหลุดพ้นจากการเป็นผีกระสือ ซึ่งวันนี้สบายได้หลุดพ้นแล้ว แต่สถานะของทั้งสองแตกต่างกัน พระอำนวยยังซาบซึ้งในรสพระธรรม ทำให้ท่านอยากบวชไปเรื่อยๆโดยไม่มีกำหนดสึก ความรักของทั้งสองจึงเป็นเส้นขนาน ที่มีแต่ความหวังดีให้กันเท่านั้น อาจไม่มีวันใช้ชีวิตร่วมกันได้ เวลานั้นอมรได้มาหาพระอำนวยที่วัดและเจอกับสบายพอดี เมื่อเขารู้ว่าสบายหลุดพ้นจากความเป็นกระสือแล้ว อมรก็อยากกลับมาคืนดีและแต่งงานกับเธอ แต่สบายก็ได้ปฏิเสธ เพราะในวันที่เธอมีความทุกข์ที่สุด ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าใครกันที่อยู่เคียงข้างเธอ อมรจึงไม่ใช่ตัวเลือกของสบายอีกต่อไป อมรทั้งเสียใจและเสียหน้าที่เขาถูกปฏิเสธ เขากลับไปดื่มเหล้าเหมือนอย่างเคย จนเมาโซซัดโซเซกลับบ้านเพียงลำพัง แล้วเขาก็บังเอิญเจอหญิงสาวในทางเปลี่ยว แล้วเหตุการณ์เดิมๆจึงเกิดขึ้น ว่าไงจ๊ะน้องสาว น้องสนใจเป็นเมียเช่าพี่ไหม สาวคนนั้นตอบตกลง เธอมานอนที่บ้านของอมร ตกดึก อมรตื่นขึ้นมาเพราะแสบตาจากแสงไฟในห้อง เขาหันมองไปข้างๆ ก็เห็นร่างที่มีแต่ตัว แต่ไม่มีหัว อย่า อย่าบอกนะว่า นี่คือกระสือเมียเช่า กระสือลอยเข้ามาทางหน้าต่าง เธอยิ้มแบบสยองให้กับอมร อมรขยี้ตาดูหลายรอบ แล้วก็วิ่งหนีออกจากบ้านไปแบบไม่คิดชีวิต กระสือลอยตามอมรไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวสิจ้าพี่ หยุดก่อนสิจ๊ะ จะหนีฉันไปไหน
แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่า กระสือเมียเช่านั้นมีอยู่จริง ถ้าคุณเป็นอมรจะกล้าคบกับสบายที่เป็นกระสือหรือไม่ แล้วคุณว่ารักต่างภพนั้นมีจริงหรือไม่ มาพูดคุยกันได้นะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ